สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการเบิกค่าใช้จ่ายในการ จัดประชุมประชาคมท้องถิ่นนะครับว่าสามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้หรือไม่ใช้ระเบียบกฎหมายใดนะครับ ซึ่งการจัดประชุมประชาคมท้องถิ่นในการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามระเบียบนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อประโยชน์ของทางราชการท้องถิ่นนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการสามารถที่จะดำเนินการเบิกค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภคเนี่ยได้ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สำหรับการจัดประชุมหรือการดำเนินการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่วหนึ่งสองสามเก้าลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ